ตอนนี้เราอยู่หน้างานแล้วครับ นี่ วันนี้มีสองจอครับ ฝั่งนี้ดูแล้วน่าจะเป็น อังเปาครับ อังเปา ส่วนฝั่งนี้ก็เป็น ซุปเปอร์บิ๊ก นันทวันครับ วันนี้เป็นหน้าที่ของ ดี เก้าห้าห้าครับ ด้านหลังครับเนี่ยวันนี้ตั้งจอ มา นี่เลยครับติด ถนนคอนกรีตเลยนี่ครับ ช่วง ช่วงเย็นครับนี่ ทีมงานนันทวันยังไม่ได้ลองเสียงครับ ตอนนี้เสียงมาจาก ที่มาจากอังเปาครับ เดี๋ยวรอทีมงานนันทวันลองเสียงครับเนี่ยเดี๋ยวมาฟังทีมงานนันทวันลองเสียงช่วงเย็นครับ มาดู ด้านหลังของ ซุปเปอร์บิ๊กนันทวันครับ ดูตู้ลำโพงด้านหลัง นี่ครับ ผีกระแทกหลัง โอ้โหความยิ่งใหญ่ครับเนี่ยตู้ลำโพงครับ ตอนนี้ น่าจะเป็นจอยี่สิบสี่ครับ มายี่สิบสี่ก็ยี่สิบ <laughs> ถ้าผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับ นี่ เห็นแอดมินอยู่นะแอดมินมน ทางโน้นครับ วันนี้สำราญอินดี้ไม่ได้มาด้วยครับเนี่ย <laughs> สำราญอินดี้ไม่ได้มาด้วย ไม่สบาย เดินสาย โอ้วันนี้น่าจะเป็นงานใหญ่ครับ วันนี้ นี่ครับทีมงาน กำลังน่าจะเสร็จเรียบร้อย เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับเนี่ย เสร็จหมดแล้ว รอแค่ลองเสียงครับช่วงเย็น